เป็นมูลค่าทางพันธุกรรมนะ
โอ้โหมันช่างสง่างามจริงๆพระคุณแม่คุณเอ้ย งามงาม
เดี๋ยวไปขอขึ้นหลังแก้วฟ้านะ
โอ้ สมราคา นี่ตัวเนี้ย2 เหรียญก็ประมาณตีว่า70 ล้านบาท แก้วฟ้าชื่อแก้วฟ้า
เป็นมูลค่าทางพันธุกรรมนะแต่ว่าถ้ามีคนมาขอซื้อตัวนี้ผมก็จะ
ไม่ขาย ตอบได้เลยว่าไม่ขาย
อายุ10 ปีครับ มันอยู่กับผมได้อีก
หลายปี
ประมาณ
มันจะโตไปเรื่อยๆ
20 กว่าปีอ่ะ 150,000
150,000 กลายเป็น10 ล้าน
มันเป็นตัวเดียวในประเทศ
ชื่อว่าน้องแก้วฟ้าอายุ 10 ปี เป็นควายสีเผือกนะคะชาวบ้านบอกนี่เขาเรียกว่าสูงยาวใหญ่ แล้วน้ำหนักเนี่ย 1,400 กิโลกรัมเลยคือสมบูรณ์มากที่สำคัญนะน้องแก้วฟ้า